สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานนะครับ ผมคนหนึ่งก็เป็นเบาหวานนะครับ ผมอายุ 60 นะครับ แต่ว่าเป็นเบาหวานมา 5 ปีแล้วนะครับ เบาหวานของผมก็วัดได้ 220 นะครับ 220 หรือว่า 230 ก็ยังไม่คงที่นะครับ ขึ้นๆลงๆนะครับ ผมก็ไปหาหมอ ไปถามหมอว่า ไอ้โรคเบาหวานที่ผมเป็นอยู่นี่แหละนะ กินยาหายไหม คุณหมอบอกว่าหาย แต่ว่าต้องกินยาตลอดชีวิต หมายถึงว่าตลอดชีวิตนะครับ ก็ผมก็รับยามากินนะครับนะ ก็ 7 วันก็ไปเช็คดูครับ ลดครับ ก็เหลือ 140 นะครับ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ ก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ 15 วันก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลดอีกนะครับ แค่ 130 นะครับ ก็ผมเลยก็หยุดยานะครับ หยุด ถือว่ามันจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ เพราะว่ามันต่ำมากแล้ว แต่คุณหมอบอกว่าลดไม่ได้นะ ต้องกินอยู่เรื่อยนะครับ ผมก็กลับมาบ้าน ก็ไม่กินแล้วครับ ก็อีก 7 วันต่อไปนะครับ ไปเช็คดู ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ 230 นะครับ คุณหมอบอกว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา ไปทานอะไรมา ขึ้นถึงเยอะเนี่ย ผมบอกว่ายาที่คุณหมอให้มานะฮะ ผมไม่กินแล้วครับ เพราะว่าผมกินไม่ได้ครับ ตลอดชีวิตเนี่ยนะ กินไม่ได้ ก็เอาแค่ 15 วัน ถ้าไม่หายผมก็หยุดกินแล้วครับ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่กินมันก็ขึ้นอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็นานๆไปมันก็เรื้อรังนะฮะ เอาไม่อยู่นะครับ ต้องกินนะครับ ผมก็กลับมาบ้าน ก็ถึงฤดูถือศีลอดพอดีนะครับ ผมอิสลามนะครับ ถือศีลอดก็ถือบวช กินอาหารก็กลางคืนนะครับ กลางวันก็ไม่กินนะครับ ไม่กินอะไรเลยกลางวัน ก็ถือศีลอดอยู่ 7 วัน ก็ไปตรวจอีกนะครับ ไปตรวจอีก คุณหมอบอกว่า ก็ทานยามาหรือเปล่าเนี่ย ลดเลยเนี่ย ได้ทานนะครับ พอผมถือบวชถือศีลอด มันก็ลดด้วยอัตโนมัตินะครับ พอผมถือศีลอดไปจนสิ้นเดือนนะครับ ก็ลดลงมาก็เหลือ 130 นะครับ ผมก็นึกได้เลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ คนเป็นเบาหวานเนี่ยนะ ถ้าทานยาอยู่ประจำนะครับ มันก็ลด แต่ถ้ายาหมดมันก็ขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ไปหาหมอแล้ว ยาก็ไม่ทาน ผมจะอยู่แบบคุมเองนะครับ คุมเอง คือว่าจะลดอาหารจากสามมื้อก็เหลือแค่สองมื้อนะครับ จะลดอาหาร ก็มื้อเช้าก็ทานพอประมาณครับ 5 โมงเย็นนะครับ หรือว่า 4 โมงเย็นเนี่ย ช่วงนี้นะครับ ผมจะทานข้าว ผมทำมาอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับ มันลดนะครับ ลดก็ 130 140 นะครับ นะ เวลาไปเช็คดูนะฮะ มันจะไม่เท่ากันนะครับ 7 วันไปเช็คทีหนึ่งก็อยู่ที่ 103 อีก 7 วันก็ไปเช็คทีหนึ่งก็อยู่ที่ 104 นะครับ ผมบอกว่า เออ มันลดแล้วผมก็จะบอกเพื่อนๆ ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะให้เบาหวานมันลด แต่ถามว่ามันจะหายไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะหายไหม แต่ว่าถ้าทานอาหารแบบคุมเองนะครับ ลดแน่นอนครับ หนึ่ง อย่าทานเยอะนะครับ ข้าวนะ สมมติว่าผมทานอยู่สองจานนะครับ อิ่ม แต่ผมก็ทานแค่จานเดียวนะครับ ของหวานไม่ต้องทานนะครับ มันก็มีอยู่ในอาหารอยู่แล้วนะครับ ให้ลดไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ทานผักเยอะๆ นะครับ ผักที่เขาบอกว่าให้ทานเยอะๆ ก็เป็นผักสดนะครับ ผักใบเขียว ผักสด แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าผักมันต้องเป็นของป่าหรือปลูกเองนะครับ ถ้าไปซื้อผักอาจจะโดนพ่นยา ยาฆ่าแมลง ปุ๋ยเคมี มันอันตรายทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเราปลูกเอง เราก็ไม่ต้องพ่นยานะครับ เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ นะ ข้อดีอย่างนี้นะครับ ปุ๋ยทำเองนะครับ แล้วก็เอามาทานก็มันปลอดภัยนะครับ มันปลอดภัยนะ แนะนำอย่างนี้นะครับ ก็ผมทานอยู่อย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าลดลงนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 130 นะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าถ้าผมจะเลิกทานผักเมื่อไหร่มันจะขึ้นอีกนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าการทานอาหารเนี่ยครับ ทุกมื้อต้องลดนะครับ ของเค็ม ของหวาน ของมันให้ลดนะครับ และเพื่อนๆ จะพบว่าไม่ต้องทานยาก็ได้ อยู่ได้ครับ ตอนนี้ผมไม่ทานยาครับ ยาเบาหวานผมจะไม่ทานเลยนะครับ นะ ไม่ทานเลย ก็หรือว่าถ้าจะซื้อมาก็ซื้อผักที่เรารู้จักกับเจ้าของผักว่า เออ อันนี้ฉันปลูกเอง ฉันไม่ใช้ยา ฉันไม่ใช้หัวเชื้ออะไรต่างๆ นี่แหละครับ นี่ครับ ต้องเอาอย่างนี้แหละครับ มาทานนะครับ ในครอบครัวเราจะปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับ และได้ต่ออายุไปยาวๆ นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องปลานะครับ ปลาเนี่ยอย่าไปทอดนะครับ อาจจะให้เอาไปย่างนะครับ ปลาย่าง หรือว่าทำน้ำพริกปลาย่าง หรือว่าแกงส้มนะฮะ ให้เบาๆ แกงกะทิหน่อยนะครับ แกงกะทิของมันๆ นะครับ ให้ลดๆ ไปหน่อยนะครับ นะ ทุกท่านก็ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหายอะไรหรอกครับ นะครับ ลองทำดูนะครับ ลองปฏิบัติดูนะครับ เหมือนผมนะครับ ทานน้อยๆ หน่อยนะครับ ของเค็ม ของมันนะครับ ของหวานให้ลดนะครับ เนี่ยครับ ถ้าทำได้นะครับ เบาหวานจะลดลงนะครับ เหลือแค่ 130 ผมก็อยู่ได้นะครับ เหลือแค่ 130 นะครับ นะ อยู่ได้นะครับ นะ ลองทำดู ผมก็พยายามนะครับ ทำตอนแรกๆ ก็ มันก็อดไม่ได้นะครับ มันอยากจะทานของหวาน ก็เพราะว่าทานข้าวแล้ว ถ้าไม่ทานของหวาน รู้สึกว่ามันโล่งๆ อยู่นะครับ มันจะเป็นขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ทานข้าวแล้ว ของหวานจะไม่ทานนะครับ นะครับ ก็หวังว่าท่านจะทดลองนะครับ บอกท่านไว้แค่นี้ ถ้าท่านอยากทดลองก็ทดลองนะครับ จะได้ผลเหมือนผมทำ หรือว่าจะไม่ได้ผลก็ทดลองนะครับ มันไม่เสียหายอะไรหรอกครับ ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ